คณะพยาบาลศาสตร์มีการนำ AI ไปใช้ใน 2 รายวิชา ประกอบด้วยวิชาการประเมินสุขภาพและวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ ในรายวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลองเสมือนจริง ซึ่งมี simulator ที่ผู้สอนสามารถออกแบบ scenario ป้อนเข้าไปในโปรแกรมเพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกทักษะปฏิบัติการพยาบาล โดยหุ่น simulator จะมีการตอบสนองต่อการฝึกปฏิบัติเสมือนจริง ทำให้ผู้เรียนเกิดประสบการณ์เสมือนจริง เกิดการคิดวิเคราะห์ผ่านกระบวนการสะท้อนความคิดจากผู้สอน ภายหลังมีการฝึกปฏิบัติในสถานการณ์จำลอง ผู้สอนจะทำหน้าที่ในการออกแบบ scenario สถานการณ์จำลองเสมือนจริงในเครื่องควบคุม หลังจากนั้นก็จะปรากฏในตัวหุ่น โดยที่นักศึกษาจะใช้การตัดสินใจตามสถานการณ์ที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นมา
สาขาวิชาศิลปะดิจิทัล ได้บูรณาการ AI เพื่อพัฒนากระบวนการสร้างสรรค์งานมัลติมีเดีย และโมเดล 3 มิติ นักศึกษาได้เรียนรู้การใช้ชุดคำสั่งขั้นสูง และเครื่องมือ AI เพื่อพัฒนาโมเดล 3 มิติที่ความซับซ้อนและสมจริง
How about you?
Can you help me about my homework? ฉันอยากสั่งผัดไทยกุ้ง พูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงหรอ
Could I have pad thai with shrimp, please? Pat.
Could I have pad Thai with shrimp, please? Is that right?
Yes, that's correct. Great job. Let me know if you need help with anything else.
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่กับชาวต่างชาติเขาถามว่าทางไปมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ไปยังไงต้องตอบว่าไม่รู้ต้องตอบว่ายังไง
I don't know the way to Ratchaburi Rajabhat University.
แล้วถ้าจะบอกเขาว่าให้จอง Grab ผ่านแอปพลิเคชัน Grab ต้องบอกว่ายังไง
You can book a Grab using the Grab app.
You can book a Grab ride on the Grab application อันนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ได้นำ AI มาใช้เป็นเครื่องมือ ช่วยให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้การสร้างโค้ดตัวอย่างได้ด้วยตนเอง โดย AI จะทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยอัจฉริยะ ที่สามารถให้คำแนะนำ ตรวจสอบความถูกต้อง และอธิบายหลักการทำงานของโค้ดได้อย่างละเอียด ยิ่งไปกว่านั้น AI ยังช่วยเหลือนักศึกษาในการตรวจสอบข้อผิดพลาดของ source code ได้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหา และพัฒนาความเข้าใจในโครงสร้างของโปรแกรมอย่างลึกซึ้ง
สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา และคอมพิวเตอร์ศึกษา ใช้โปรแกรม AI เพื่อแปลงตัวอักษรเป็นเสียงสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอมัลติมีเดีย สาขาสัตวศาสตร์ ได้นำเทคโนโลยี AI เพื่อช่วยคำนวณสูตรผสมอาหารสัตว์ได้อย่างแม่นยำ และเหมาะสมกับความต้องการของสัตว์แต่ละชนิด สาขาวิชาการตลาดนำ AI เพื่อแนะนำไอเดียในเนื้อหาโฆษณา ปรับปรุงบทบรรยาย ตลอดจนปรับปรุงคลิปโฆษณาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในรายวิชาที่เกี่ยวข้อง
หลักสูตรแน่น อาจารย์คุยง่าย เป็นกันเอง เรียนจบการตลาดทำอาชีพอะไรได้บ้าง 1นักธุรกิจ2นักวิจัยการตลาด3นักโฆษณา4นักลงทุน